Flexibility เทคนิคยืดกล้ามเนื้อยังไงให้คลายปวดเมื่อย สวัสดีทุกคนครับ วันนี้นะครับ EP นี้สำคัญมากๆสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมีปัญหาแบบนี้ครับ ปัญหาออกกำลังกายแล้วบาดเจ็บบ่อยๆนั่งทำงานนานแล้วมีอาการปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว หรือปัญหาบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อและกระดูกนะครับสำหรับปัญหาทุกอย่างในวันนี้เนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่ากล้ามเนื้อตึงตัว เคยได้ยินคำว่าเส้นยึดเส้นตึงใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ เส้นยึดในที่นี้เนี่ยนะครับมันหมายถึงเส้นเอ็นนะที่ยึดระหว่างกระดูกกับกล้ามเนื้อเนี่ยเกิดอาการตึงตัว หลายคนเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์ก็คือเส้นยึดที่ขาถูกไหมครับรู้สึกว่ามันเหยียดขาออกไปไม่ได้เนาะอย่างนี้เนี่ยก็คืออาการหนึ่งของการที่เส้นเอ็นเนี่ยมันมีความตึงตัว ตึงเนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อเนี่ยครับทำงานซ้ำๆโดยที่มันไม่ได้หดตัวแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีการคลายออก เช่นเรานั่งทำงานนานๆนะครับกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่เนี่ยก็มักจะตึงทำให้เลือดเนี่ยไม่สามารถไหลเข้าไปเลี้ยงนะครับพอไม่มีเลือดไม่มีออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงเนี่ยนะมันทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยเนาะพอหนักเข้าเนี่ยก็เกิดเป็นกล้ามเนื้ออักเสบได้ครับเส้นยึดนะครับแล้วก็เส้นตึงเนี่ยนะมันเกิดจากอาการเดียวกันเลยนะครับคือปัญหาเรื่องของความตึงตัวของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นครับ คือเราต้องทำการคลายกล้ามเนื้อนะครับหรือที่เราเรียกว่าการ stretching หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับมันเปรียบเสมือนกับการที่ทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยกลับมาสู่ในตำแหน่งปกติของมัน การที่กล้ามเนื้อหดตัวเนี่ยมันเป็นลักษณะที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันมีการบีบตัวเข้าไปแบบนี้ทำให้เลือดไม่ไหลผ่าน การ stretching คือการดึงออกมาเนาะให้มันอยู่ในตำแหน่งปกติของมันทำให้เลือดทำให้อากาศเนี่ยไหลเข้าไปลดอาการอักเสบลดอาการปวดเมื่อยได้นั่นเองครับความสามารถในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยโดยที่ไม่บาดเจ็บเนี่ยนะครับว่า flexibility นะครับหรือว่าความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ความยืดหยุ่นดีเนี่ยจะช่วยลดโอกาสบาดเจ็บจากการออกกำลังกายได้ สามารถเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปวดเมื่อยจากการทำงานต่างๆเนี่ยนะครับลดน้อยลง ช่วยให้ร่างกายเนี่ยนะครับฟื้นตัวได้เร็วขึ้นจากการที่เลือดเนี่ยสามารถไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้น ความยืดหยุ่นเนี่ยนะครับมันเป็นเกราะป้องกันทางด้านสุขภาพ ที่ทำให้เราเนี่ยนะครับลดโอกาสบาดเจ็บได้เยอะมากๆ เพราะงั้นเนี่ยครับคนที่ออกกำลังกายแล้วบาดเจ็บบ่อยๆนะครับหรือคนที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันได้ดีเนี่ยนะครับไม่ควรมองข้ามการยืดเหยียดทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมี flexibility โดยเด็ดขาดเลยครับและต่อไปนะครับคือ 5 เทคนิคนะครับที่เราสามารถที่จะเพิ่ม flexibility ในชีวิตประจำวันของเราได้แบบง่ายๆนะถ้าใครเอาไปทำนะครับรับรองว่าสามารถที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นได้เพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับข้อแรกนะครับเรียกว่า morning stretch นะครับคือการยืดเหยียด วันละ 5 นาทีครับหลังจากที่เราตื่นนอนมานะครับโดยใช้การยืดเหยียดแบบ static stretching static stretching คือการยืดเหยียดโดยที่เราค้างไว้เนาะในท่าใดท่าหนึ่งนะประมาณ 30 วินาทีนะครับเช่นทำแบบนี้นะครับค้างไว้เนาะ30 วินาทีนะอาจจะเลือกมาประมาณ 3-5 ท่าทำทุกเช้าวันละประมาณ 5 นาทีนะครับ3ถึง 6 วันต่อสัปดาห์ครับ 2นะครับ dynamic stretch นะครับการยืดเหยียดโดยการเคลื่อนไหวนะครับเช่นหมุนนะครับ หัวไหล่ไปด้านหน้าเนาะก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายนะครับประมาณ 5 นาทีเนาะเพื่อเป็นการ warm up ในส่วนของข้อต่อเพิ่มอุณหภูมิของร่างกายนะครับทำเนี่ยนะประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีเนี่ยสามารถทำได้ทุกครั้งเลยนะครับก่อนออกกำลังกาย 3 นะครับ stop and stretch นะครับคือวันที่เราทำงานนานๆเนี่ยกล้ามเนื้อมันมีการหดตัวมันมีการเกร็งตัวอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับเราต้องหยุดมันนิดนึงนะครับแล้วออกมา stretching เนี่ยอาจจะเลือกประมาณสัก 3 ท่านะระหว่างที่เราเบรกระหว่างการทำงานก็ได้นะครับโดยใช้ static stretching ง่ายๆนะครับประมาณ 3 ท่าโดยเฉพาะบริเวณกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ของเราเนี่ยนะครับควรจะยืดบ่อยๆในระหว่างวันได้ยิ่งดีครับ 4 นะครับ recovery stretch นะครับในวันที่เรามีอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหลัง หรืออาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อขาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนาะถ้ามันไม่ได้กดแล้วเจ็บไม่ได้มีการอักเสบเนี่ยนะครับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยจะช่วยลดโอกาสบาดเจ็บ แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นได้นะครับสมมุติเรามีอาการปวดหลังเนี่ยเราสามารถยืดกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อก้นนะครับเพื่อช่วยลดอาการปวดหลังได้เช่นกันครับอาจจะทำเป็น static stretching ธรรมดานะครับประมาณ 3-5 ท่าก็ได้ครับ5นะครับ relax stretch นะครับก่อนนอนนะครับร่างกายเนี่ยมีความเครียดนะครับสะสมจากการทำงานหนักๆมาทั้งวันเนาะถ้าเราได้ relax stretch หรือยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยก่อนนอนประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะครับอาจจะเป็นยืดเบาๆเนาะหรือว่าทำโยคะก่อนนอนเนี่ยนะครับจะช่วยให้การนอนหลับเนี่ยนะมันดีขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน ใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาการนอนหลับยาก หรือว่ามีอาการปวดเมื่อยระหว่างวันเยอะเนี่ยลองยืดกล้ามเนื้อก่อนนอนได้เลยครับทั้ง 5 เทคนิคนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้เนาะเพื่อลดโอกาสบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย หรือว่าคลายปวดเมื่อยในชีวิตประจำวันได้เลยครับส่วนใครที่อยากได้คลิปตัวอย่างในท่าออกกำลังกายด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็น static dynamic หรือท่ายืดระหว่างวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาไว้ต่างหากนะครับกดติดตามไว้รอได้เลยครับและนี่คือ1ใน 5 ด้านนะครับของการที่เราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแต่ถามว่าการที่คนหนึ่งคนเนี่ยนะครับจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ย flexibility อย่างเดียวพอไหมนะครับคำตอบคือไม่พอ เราจำเป็นต้องมีด้านอื่นๆด้วยเช่นด้านความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับความแข็งแรงของหัวใจ หรือแม้กระทั่งโภชนาการที่เรารับประทานอาหารในชีวิตประจำวันเราถ้าใครอยากรู้นะว่าคนหนึ่งคนจะแข็งแรง happy มีสุขภาพดีขึ้นมาได้เนี่ยต้องมีด้านอะไรบ้าง และตัวเราเองเนี่ยนะครับยังขาดอะไรอยู่นะผมได้ทำคลิปคลิปหนึ่งไว้ให้แล้วนะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับความแข็งแรงทั้ง 5 ด้านนะครับถ้าใครได้ดูคลิปนั้นจบเนี่ยจะเข้าใจเลยว่ากว่าเราจะแข็งแรงเนี่ยเราต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนาะเราจะมีความแข็งแรงแบบมีความสุขได้ยังไงแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ